สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินผักนึ่งนะคะ ผักหวานค่ะ ไม่ทานข้าวอีกนะคะ กินแต่ผักค่ะ จิ้มน้ำพริกค่ะ ผักหวานจาก FC ส่งมาให้นะคะ จากจังหวัดตากค่ะ FC ที่น่ารักของเรานะคะ คือน้องบิ๊กกับน้องนนท์นะคะ ส่งผักหวานมาให้คุณยายวันนี้เยอะเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ FC สองคนนะคะ น้องนนท์กับน้องบิ๊กนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ไม่ทานข้าวค่ะนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เคยกินไหมคะ ผักหวานนึ่งกับน้ำพริกแดงนะคะ อร่อยนะคะ ถ้าใคร ยังไม่เคย ทานนะคะ ก็ลองนึ่งดูนะคะ อันนี้เขาเรียกผักอะไรเนาะน้องนนท์บอกผักอีตุ๊ด เขาให้มาชิมดูนะคะ ชิมดู ก็กินได้นะ ก็อร่อยอยู่ น้องนนท์ใส่มาให้ยอดหนึ่ง มันนึ่งกับผักหวานมันก็เลยหวานไปด้วยกันเลย เนาะ ผักหวานนึ่งเนี่ยมันจะหวานนะ อย่านึ่งนานนะคะ เวลานึ่งผักหวานนะ อร่อยมากเลย ผักหวานป่าจริงๆเนาะไม่ใช่ผักหวานป่าแล้วมาปลูกในบ้าน บ้านพี่ชายเอามาปลูก มันไม่อร่อยเหมือนผักหวานอยู่ป่า เอามาปลูกเยอะเลย แต่ปีนี้ไม่ได้ไปลำพูนไม่ได้มากินสักยอดเลย น้องนนท์กับน้องบิ๊กส่งมาให้เยอะเลย น้องนนท์บอกว่างวดนี้งวดสุดท้ายที่จะไปเก็บผักหวานนะคุณยายเป็นผู้โชคดีนะ เป็นผู้โชคดีที่ได้กินผักหวานงวดสุดท้าย เนาะ นี่ขนาดนึ่งไม่นานนะ มันยังร่วงเลยอ่ะ นึ่งแป๊บเดียวเอง ไม่รู้น้องนนท์กับน้องบิ๊กเคยเอานึ่งไหม ผักหวานนี่ทำได้หลายเมนูนะ น้ำพริกแดง คนเหนือเรียกน้ำพริกตาแดง ที่จริงเอาผักอย่างอื่นนึ่งด้วยก็ได้ แต่ไม่อยากกินอยากกินแต่ผักหวาน เพราะผักหวานเยอะ น้องบิ๊กกับน้องนนท์ส่งมาให้เยอะ ปีหน้าจะได้กินหรือเปล่าเนาะน้องนนท์น้องบิ๊ก ปีหน้าเราจะยังจะรู้จักกันอยู่ไหมเนี่ย น้องนนท์กับน้องบิ๊กจะลืมคุณยายยังเนาะ ไปลำพูนมา เห็นกล่องพัสดุดีใจมากเลย เพราะว่ารู้แล้วพัสดุมาถึงพอดีอยู่ที่ลำพูน น้องคนที่ส่งพัสดุเขาเคอรี่เขาโทรไปหาเนาะ ว่าผมเอา ของมาส่งเนาะ ก็บอกเขาว่า ลูกสาวอยู่ในบ้านเนาะเรียกได้ไหมเขาบอกว่า งั้นผมเอาโยนไว้หน้าบ้านเลยนะ ก็บอกได้เนาะ ขากลับมา นั่งรถมาก็ใจจดใจจ่อเนาะ มาถึงบ้านเปิดประตูบ้าน มีกล่องวางอยู่ดีใจมากเลย รีบเปิดเลย ก็เร็วเนาะส่งเมื่อวาน 5 โมงน้องบิ๊กบอกว่าส่ง5 โมง เกือบ5 โมงเนาะ วันนี้เขาโทรไป ประมาณกี่โมงอะ บ่าย 3มั้งประมาณนั้นแหละ ของก็มาถึง เพราะวันนั้นส่งปลาไปให้น้องบิ๊ก ก็คืนเดียวเหมือนกัน แต่รู้สึกจะถึงเร็วกว่าผักนี่นะคะ เปิดน้องบิ๊กอยู่ อุ้ย เอ้า ยังไม่ได้คุยกับเขาเลย กินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยนั่งคุย ให้แอดมินนนท์ ทำหน้าที่ไปก่อนเนาะ คุณยายขอกินผักหวานน้องนนท์ก่อนนะ น้องนนท์คนก็ว่าหายไปไหนเนาะ แอบมากินน้ำพริกกับผักหวานนึ่งนี่เอง คุณตาชอบมากเลยเนี่ย เห็นผักหวานแล้วโอ้นึ่งนึ่งนึ่ง ภาษาเหนือนะเหมาะเหมาะเหมาะ ภาษาเหนือนะ ชอบชอบอร่อยอร่อยเนาะ เขาบอกเขากินข้าวอิ่มมากเลยเย็นเนี้ย คุณตานะ คนแก่เนาะ ชอบของ เมืองเมืองเหนือเหนือ เงียบเลยนะ เดี๋ยวก็ปิดประตูแล้ว เงียบแล้ว เปิดร้านเย็นแล้ว เปิดร้าน5 โมงกว่า5 โมง6 โมงละ จะหมดแล้ว อร่อยมาก เหลือไว้แกงอีก ยายนึ่งเยอะเลยนะเนี่ยน้องบิ๊กน้องนนท์ กินสองคนตายายอะ ลูกสาวเขาไม่กิน เขาย่างหมูย่างอะไรไม่รู้เขากิน น้องนนท์กับน้องบิ๊กไม่ถ่ายให้คุณยายดูเลยกินปลา คุณยายถ่ายให้ดูเด้อว่าคุณยายกินนะอร่อยนะ อร่อยจริงๆ จิ้มน้ำพริกจิ้มเยอะก็เผ็ดนะ ไม่กี่นาทีเนาะ มองไม่เห็นเนาะ โอ้เหลือ10 นาทีแล้ว เดี๋ยวอีกคำหนึ่งนะคะ พอแล้ว เดี๋ยวค่อยกินต่อ อร่อยอร่อย อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ